วันนี้ช่องสาระพันไม้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นดอกชาทองนะครับเพื่อนๆอันนี้คือดอกชาทองครับเพื่อนสังเกตง่ายๆครับ สังเกตว่าใบเขาจะเป็นสีทองนะครับเพื่อนนี่แบบนี้ครับ เป็นไม้พุ่มนะครับ ขนาด กลางๆนะครับเพื่อน นี่ครับ อันนี้คือต้นชาทองนะครับ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงเล็กๆครับเพื่อนนี่ครับ บางคนไม่เคยเห็นดอกต้นชาทองนะครับ นี่ครับเพื่อน มาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ อันนี้คือดอกของต้นชาทองนะครับ ดอกสีม่วงเล็กๆครับเพื่อนสวยมากครับ นี่ครับ ยิ่งดอกสีม่วงนะครับ ตัดกับใบสีทองของเขานะครับ ยิ่งทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับเพื่อน นี่คือต้นชาทองนะครับ นะครับปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ เป็นไม้พุ่มนะครับ แต่งทรงได้ครับเพื่อน จะทำเป็นรูป สัตว์หรือรูปวงกลมอะไรก็ได้นะครับเพื่อน นะครับอันนี้คือต้นชาทองนะครับ การขยายพันธุ์ของเขาก็ใช้วิธีการชำกิ่งได้เลยเพื่อนเอากิ่งเข้าไปชำ ลงดินเขาก็จะแตกรากเป็นต้นใหม่มาปลูกเลยเด สวยครับเพื่อนนี่ครับ เนี่ยใบเขาเป็นสีทองนะครับสังเกตดูนะครับไม่มีดอกใบเขาเป็นสีทองวันนี้ครับนี่ครับเพื่อน เขาถึงเรียกว่าต้นชาทองนะครับใบเขาเป็นสีทองครับ ดอกสีม่วงสวยๆครับนี่ครับ นี่ครับสวยมากครับดอกเขาสีม่วงนะครับ บางคน ไม่เคยเห็นดอกของต้นชาทองนะครับ วันนี้ช่องสาระพันไม้ ครับพาเพื่อนมาดูดอกเขาครับนี่ครับ สวยมากสีม่วงนะครับ อันนี้คือดอกของต้น ชาทองครับเพื่อน เป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับเพื่อนๆสามารถ มาปลูกเป็นไม้ประดับสวนที่บ้านได้เลยนะครับ แต่งพุ่มนะครับ จะเป็นรูปสัตว์หรือรูปวงกลมได้หมดเลยครับ เนี่ยสวยงามครับเพื่อนดอกสีม่วงนะครับ สวยมากครับ บ้านใครมีพื้นที่ก็หามาปลูกนะครับ นี่ครับสวยงามครับเพื่อนนี่ ดูครับพุ่มสวยดอกสวยครับ นี่คือดอก ของต้นชาทองนะครับเพื่อนนี่ครับ สวยงามครับเพื่อนครับ ไม่เคยไม่เคยเห็นดอกนะครับวันนี้ผมพามาดูครับ